ตรงนี้วัดป้ายที่จะไปวัดแดงธรรมชาติตรงนู้น แล้วก็เนี้ยไซม้าซอย 5 แยก 1 มีที่ที่แอบมาซื้อไว้อะไม่รู้ว่าใครเอาเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อไว้เนาะ อันเนี้ยทำคันกั้นสูงเลยยกสูงถมดินไว้เสร็จเรียบร้อยเลยนะ คือจะสูงกว่าใครเลยว่างั้นน่ะ ประมาณนี้เนาะ ที่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะ ซื้อแล้วก็ยกสูง ก็เยอะอยู่ ไม่รู้ว่าใช่ของที่เอาเงินพระเจ้าอยู่หัวแอบมาซื้อกันไหม ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาซื้อซ่อนไว้เนาะ แอบยักยอกเงินวังมา ก็ขอให้พระเจ้าอยู่หัวได้คืนนะ